หิมะแรกของปีมาแล้ว ทั้งหิมะ แล้วก็ฝนตกไปในเวลาเดียวกัน ร่างกายต้องปรับให้ได้นะจ๊ะ เอาเก็บบรรยากาศ หิมะตกมาฝากพี่ฝากน้องพี่น้องจ๋า หิมะแรกของสโลวาเกีย สตารีสโมโควิช from สโลวาเกียนะคะ อากาศก็หนาว ฝนตกก็จะชื้นๆหน่อย ดูดิสิทุกคน อันนี้ฝนตกไปด้วยนะเนี่ย เราต้องใส่ร่ม เอ ไอ ก็มากมากรถไฟปูนปูนปูน เอ ไอ มักรถไฟพี่น้อง เอ ไอ ของข่อยนะมักรถไฟ มักเบิ่งรถไฟ เอาบรรยากาศมาฝากพี่นี่ฝากน้องเด้อจ้ะ อันนี้ทางไปที่ทำงาน ทางเก่าเวลาเดิมล่ะพี่น้องแต่มันกะเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศภูมิศาสตร์แล้วพุ่นน่ะขึ้นไปเลี้ยวไปทางเขาขาวจานพานอยู่พี่น้อง นกก็ฮ้องแซวแซวอยู่ คนก็ต้องร่างกายก็ต้องปรับสภาพให้มันทันท่วงทีทั้งฝนตกทั้งหิมะมันก็เติบหนึ่งกับพี่น้องตรงนี้ขาวขาวจานพานเลย บรรยากาศติด ตอนนี้อาจจะติดลบแล้วล่ะพี่น้องจ๋าก็เลยเก็บค่ะย่างไปก็ต้องย่างระวังเพราะว่าอย่างติมันสิมื่นมื่นขวยรวยลงมาบ่เป็นท่าเด้พี่น้อง บรรยากาศมันดอกไม้ใหม่งามงามพี่น้องจ๋าอันทางไปทำงานเด้อพี่น้องเก็บเก็บมาฝากมาตอนเนี่ยหิมะแรกของพุ่นนะมันตกเปะลงมานี่ฝนตก หิมะตก ถ้ามันตกใหม่ๆถ้าบ่มีฝนน่ะงามงามพี่น้อง อันนี้มันมีฝนแล้วก็มันก็เลยสิ แบบยังไงเห็นบ่นี่นะหลังคาเก็บหลังคาทัศนวิสัยในการขับรถก็จะบ่ดีเด้อผู้ใดขับรถไปมาทางสโลวาเกียก็ระวังเด้อเด้อพี่น้อง หิมะก็ละลายมันก็สิจืดๆเด้อพี่น้องเพราะว่ามีฝนพร้อม ตรงนี้เคยถ่ายให้เบิ่งพี่น้องงามๆงามๆนะตอนนี้ก็บ่เห็นละเฮ้ยหิมะเลี้ยวไปบ่เห็นหยังเนาะพุ่นขมุกขมัวไหมพี่น้องแต่ว่ามันต้นเดียวพอหิมะเกาะแล้วมันงามแท้เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเก็บมาฝากใหม่เด้อจ้าแค่นี้ก่อน